สวัสดีผมวันนี้อยู่เกม Rising World นะครับ part ที่ 3 กันแล้วนะครับเก็บแร่ก่อนเลยครับ ไม่ครับเราจะเรียกมันว่าขนมปังครับ มาปุ๊บเก็บขนมปังเลยแล้วก็ดับไฟด้วยเปลืองแร่โอ้ผมได้กลิ่นหอม หอมจากเตา เก็บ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  โอเค ถือแร่แร่ลอยได้ครับ มันก็เป็นอย่างนี้เกมนี้ โอเคแล้วก็ craft อะไรได้อีกบ้างลองดูที่ตีเหล็กหน่อยนะครับ craft แผ่นเหล็กครับโอเคได้แต่แผ่นเหล็ก แล้วก็ไอ้พวก หัวทั้งหลายนะครับ หัวทั้งหลายเลย หัวขวานแล้วก็หัวค้อนหัวเคียว มีหัวไหมเอาคงจะไม่มีนะโอเคโอเค โอเคครับ ผมว่าเราควรจะเริ่มสร้างบ้านได้แล้วนะ เริ่มจากบล็อกก่อนเลยครับ1 stone ได้บล็อกหินมา1ก้อน เรามีอยู่255โอ้โห สร้างได้ตั้งนานแล้วเนี่ยบ้าน แต่เดี๋ยวก่อน ต้องดูความสวยงามด้วยครับนี่ ไอ้พวกนี้ก็ใช้1ก้อนด้วยเหมือนกันครับพวกบล็อกพวกนี้เนี่ย ใช้หินแค่1นะครับ อันนี้ก็ใช้หินแค่1ก้อนเนี่ยโอ้โห ครับง่ายแต่ได้ลายสวย แถมเลือกลายได้ด้วย สุดยอดครับเกมนี้ อันนี้ใช้ทรายครับใช้ทรายใช้ก้อนทราย เรายังไม่มี อันนี้ก็ใช้สโตน หินครับโอ้โหมีหลากหลายรูปแบบ เฮ้ยเกมนี้ชักจะสนุกครับมีทางเดินด้วยครับ ทางเดินที่แบบเอาไว้ทำเป็นทางเดินบนถนนอะไรเงี้ย แผ่นไม้เราไม่ค่อยจำเป็นนะครับอันนี้วูดแพลง เราเอาหินเลยละกันครับสร้างบ้านทั้งทีใช้หินไปเลย ปัญหาคือเลือกลายหินก่อนครับเจ้าหินไหนดีครับเนี่ย นึกไม่ออก เอาหินลายสวยๆ ถ้าเกิดเป็นพื้นนะครับก็น่าจะเอาพวกลายแบบธรรมดา แบบนี้เลยละกันนะครับเหมือนกับอยู่ในปราสาท จัดไปกี่ก้อนดี64แล้วกัน มันมาตรฐานอยู่แล้ว50 64จัดไป แถมเสร็จไวด้วยครับเสร็จแล้ว เอาละวางไหนดี วางตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า มีเมลอนด้วยเก็บ ตรงนี้พื้นที่ยังไม่เรียบพอ ต้องหาพื้นที่ดีๆก่อนแฮะ พื้นที่เรียบๆตรงนี้ไง ก็เรียบดีนะตรงนี้เลยละกันครับเดี๋ยวก่อนขอถางป่าก่อนนะครับ รู้สึกป่ารกผมรู้ความแตกต่างระหว่างเคียวนี้กับเคียวอันเล็กแล้วนะครับ ไอ้เคียวอันนี้เนี่ยพอมันฟันแล้วเนี่ย มันจะเป็นการถางหญ้าเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเคียวอันเล็กเนี่ย มันจะเป็นการฟันแล้วก็จะได้ต้นหญ้ามาด้วยนะครับ ซึ่งต้นหญ้านั้นเอาไว้ทำอะไรอันนั้นก็ค่อยดูอีกทีแล้วกันครับ ตอนนี้ขอเอา แร่ไปหลอมก่อน เอ๊ะแร่เราไม่มีเหลือเลยเหรอ จะได้หลอมค่าเวลาไปไง หาแร่ก่อน ไม่มีเลยแฮะ น่าแปลก น่าแปลกมาก ปกติแร่เราต้องเหลือสิ อันนี้มันไม่มีเหลือเลยครับ แร่ที่ยังไม่ได้หลอมอ่ะ มีแต่ stone stone แล้วก็ stone โอเค ไม่มีแร่ให้หลอมก็ สร้างบ้านเลยแล้วกันครับ การสร้างบ้านผมคิดว่าคงจะไม่ยากนักหรอก คงจะเหมือน Minecraft ครับผม เพราะมันเป็นบล็อกด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ก่อนจะวางมันจะเป็นบล็อกด้วย เอ้ย อย่าเอาไกลเกิน เดี๋ยวมองไม่เห็น แอ่งน้ำตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย เดี๋ยวต้องใช้เคียวจามก่อนนะครับ ฟันก่อน จะได้ เอ๊ะ ทำไมฟันครั้งนี้แล้วมันโล่งเตี้ยนหมดเลยเนี่ย แล้วทำไมฟันตรงนั้นแล้วมันยังเห็นอยู่อีก คลิกเมาส์ขวา อ๋อ คลิกเมาส์ขวานะ เพื่อเป็นการฟันเพื่อให้หญ้ามันขึ้นต่อได้อีก นะครับ แต่ว่าเธอคลิกเมาส์ซ้ายเนี่ย เป็นการฟันแบบเหี้ยนเลยนะครับ ก็คือแบบ หมดเลยอะนะ หมดจดครับ ไร้รูขุมขน งี้นี่เองโอ้ก็ว่าอยู่ว่าทำไมฟันแล้วมันถึงยังมี มันยังมีแบบครึ่งครึ่งเนื้อนะ อย่างนี้นี่เองครับ โอเค จามไป จามเข้าไป นั่นแหละ ผักกาดเก็บ นี่แน่ เอ๊ะ เราจะเอากี่บล็อกดีครับเนี่ย นั่นดี ยังไม่ได้คิดเรื่องบล็อกของการสร้างบ้านเลยเนี่ย เดี๋ยวผมต้องรู้ขนาดของการวางบล็อกก่อนว่ามันขนาดเท่าไหร่ 1บล็อก จะเอ้ย โอเค อันนี้คือ1บล็อกนะครับ 2บล็อก 3บล็อก 4บล็อก 5 6 7 8 9 10 <laughs> วางผิด 11 12 12บล็อกเหรอ 12คูณ12แล้วกันครับดูดีขึ้นหน่อย อันนี้ทุบได้หรือเปล่าเนี่ย ทุบได้แหละ ขอให้มาเป็นก้อนนะ โอ้โห เป็นก้อนด้วยครับ ตอนแรกผมนึกว่าทุบแล้วสูญสลายหายไปเลย ขอบคุณมากที่ยังเหลือไว้ให้ เหมือนไมค์คราฟขึ้นทุกทีครับ โอเค แต่ก็สนุกดีนะ อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อ๋อ มันทับหญ้าไปให้เลย ก็ดี ตรงนี้ต้อง เฮ้ย นี่แน่ เอาโลน โล่งเตี้ยนไปเลย เย้ แล้วก็ 1 2 3 ต้องขุดดินด้วยครับ ตรงนี้เนินสูงไป ไป ขุดดินมันไม่ได้ดินเว้ย โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้ต้องขุดอีก โอเค งั้นขอตัดการสร้างบ้านเลยกันนะถ้าทางจะนาน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างบ้านได้ เสี้ยวหนึ่งแล้วนะครับ เกือบเสี้ยวหนึ่งแล้ว นี่คือเท่าที่ได้นะครับ ผมขยายเป็นบล็อก15 คูณ 15นะครับ แล้วก็เสาเนี่ยความยาว6นะครับ เอ้ย ความยาว7นะครับ ความยาว7บล็อก เพื่อความแบบไม่อึดอัดเกินไปนะครับ นี่ครับ ดูดิ นะโอเค แล้วก็ผมได้ไปทำการขุดหาแร่เพิ่มเติมนะครับ กับขุดหินด้วย เพราะหินเนี่ย มันครับไม่พอในการสร้างพื้นบล็อกนะ ผมก็เลยต้องไปขุดเพิ่ม นะครับ แล้วก็นี่ครับเอามาหลอมแล้ว แล้วก็ คงถึงเวลานอน เช้าแล้วขนมปังก็ยังไม่สุกแฮะ ดื่มน้ำก่อน กินผักกาดหน่อย เคี้ยวกินผักมีประโยชน์ โอเค เสร็จนะครับ แต่ว่าหินไม่พอครับ เพราะว่าหินหมดแล้ว เอาไปครับ ใช้หินโคตรเยอะ ต้องครับไอ้นั่นอีกอะเสาอะนะ ต้องไปขุดหินเพิ่มครับ ขุดหินเพิ่ม หิน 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 เฮ้ย ข้างล่างแร่ แร่อะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มาแล้วนี่หว่า แค่มองไม่เห็นครับ โอเค ไปหาที่อื่นดีกว่า ได้มาแล้ว โอเค อันนี้ก็หลอมเสร็จ หยุดก่อนเบย ใส่ฟืนไปเยอะนะครับ เดี๋ยวเปลืองโดยใช้เหตุ เก็บ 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 โอเค แล้วก็ได้ iron มาด้วยนะครับ ได้มา8ก้อน ได้โคตรน้อยเลย copper ได้มาเพียบ หินก็ได้มานิดหน่อย ไม่ถึงกับเยอะ แล้วก็ไม่ถึงกับน้อยครับ กำลังพอดี นะ คือสับสนแยกไม่ออกครับว่าอันไหนคือ iron อันไหนคือ copper นะครับ มีความเหมือน โอเค อันนี้ แล้วก็เอา iron เนี่ยดูดิ iron กับ copper สีอ่อนกว่านิดเดียวเอง นะครับ ก็ iron เนี่ยสีมันจะอ่อนกว่า ส่วน copper นี่สีเข้มกว่าเลยแยกลำบากครับ โอเค สร้างบล็อกต่อเลยนี่ครับครับ เอาสัก กี่ก้อนดี 32 แล้วกัน ปึ๊บ เหลือ 86 ต้องเก็บเอาไว้ใช้ในการ craft อย่างอื่นด้วยนะครับ และตรงนี้คือความลำบาก กว่าตูจะขึ้นไปได้ จะ นี่เนี่ย สร้างแบบง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยตกแต่งครับ ตอนนี้ต้องทำเอาให้มันเสร็จสมบูรณ์แบบก่อน เอ๊ะ รู้สึกจะไม่พอแฮะ น้อยไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต้องไปคราฟเพิ่มครับ โอเค ตอนนี้ก็ติดเสาเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็กำแพงแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยดิ จะทำยังไงดี ขอดูก่อนนะครับ ขอดูสิ่งที่เราสามารถคราฟได้ก่อน ว่าคราฟอะไรได้บ้าง wood plank อันนี้คงยังไม่ใช่ นี่ ประตู โห ประตูมี <laughs> มีประตูบ้านแบบสวยหรูด้วยครับ ประตูเหล็กก็มีใช้ iron plank 4 โอ้โห อันนี้ใช้เยอะแฮะ มีประตูคุกด้วยเนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย ฝาท่อ โอ้ มีฝาท่อด้วย แล้วเนี่ยอะไรฮะ ใช้ โอ้โห iron 64 เยอะเอาโล่ โอ้โห มีประตูแบบในบาร์ครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นประตูแบบคาวบอยครับ เคยดูหนังคาวบอยไหมครับ อย่างนั้นเลย ครับ ประตูก็ลำบากใจแล้วเนี่ย อย่าเอาแบบเป็นแผ่นไม้ครับ เหล็กเราไม่อยากครับสักเท่าไหร่นะ เอาอันนี้แล้วกัน นี่เนี่ย เพื่อความสวยงาม ประตู เตียง เตียงก็จะเป็น มีเตียงเหล็กด้วย มีเตียง <laughs> เตียงสำหรับนอนกับเพื่อนนะครับ แต่ใช้เยอะไปหน่อย พักก่อน เตียงอันนี้ ใช้ไม้ได้เลยนะครับ คราฟกับไม้ได้เลย ส่วนนี้ใช้ผ้าก๊อซ ปัญหาคือผ้าก๊อซ มัน เอามาจากไหนวะเนี่ย wood กับ fiber wood fiber wood หรือว่าไฟเบอร์ก็ได้นะครับ ไฟเบอร์ถ้าเกิดจำไม่ผิดผมน่าจะมีอยู่นะ อันนี้หญ้าไม่ใช่ครับ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ ไม่มีแฮะ เป็นไปได้ ไม่มีไฟเบอร์ครับ งั้นก็ต้องตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้สร้างขึ้นมาเองเลยละกันครับ ถ้างั้น ได้ไม้มาแล้ว โอเค แร่ยังไม่เสร็จ เอาไม้ไป craft เป็น ผ้าก๊อซ เอ้า craft ไม่ได้นี่ ไอ้นี่รู้สึกผมจะมีอยู่นะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆ ไม่ใช่ อันไหนแล้ว นี่ โอเค ก็ไป craft เป็นไฟเบอร์ เอาเยอะๆไปเลย พอทำอะไรได้ไม่เยอะ 49 craft นี่ได้ผ้าก๊อซมาแล้ว ขอดูเตียงหน่อยซิ ใช้ผ้าก๊อซเท่าไหร่ เตียงอ่ะ อันนี้ก็หลอมเสร็จแล้ว หยุดก่อน เก็บก่อน โอ้ย ตอนนี้มีอะไรให้ทำเยอะครับ งานเร่ง งานเร่ง งานเร่งกับงานเร่งต้องรีบ จัดการ เก็บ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 แล้วก็ไปล้อมต่อ ผมชอบการวางมากเลยครับเนี่ยมันรู้สึกแบบ เหมือนกับว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์จริงครับแบบว่าต้องหลอมแร่เองอ่ะ ก็หลอมเองนี่ว่า มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก จัดไปโอเค แล้วก็ เตียงใช้ผ้าก๊อซ16เอาเตียงเหล็กเลยไหม iron plank โอ้โหใช้16กับ8เยอะเยอะเยอะไม่เอาครับไม่เอาครับ เตียงไม้ดีกว่า ใช้ผ้าก๊อซ16ไม่เยอะเท่าไหร่16 15 16อาจจะไม่พอเว้ย ได้13อ่ะ แล้วไอ้ใบกัญชาเนี่ย เฮ้ยเราก็มีเยอะนี่ว่า ทำไมไม่คราฟให้หมด ใบกัญชาเรามีไม่พอครับ อะไรวะเนี่ย ไฟเบอร์52ได้มาเยอะก็จริงแต่ว่า โอเคงั้นปลูกก่อนละกันครับ ต้นไม้ ปลึก ปลูกบ้างครับตัดไปเยอะโอเคแล้วก็ไปหาต้นกัญชาต่อครับ โอ้ย ต้นกัญชานะครับบอกเลยครับหาโคตรยากในแถบนี้นะ คือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับไอ้ต้นกัญชาเนี่ย ผมเก็บมาจากที่ตอนเกิดเลยนะครับเกิดแบบไกลมากๆนะครับไกลแบบสุดๆเลยนะ แล้วก็ได้เดินมาเรื่อยๆเพื่อหาพื้นที่เหมาะเจาะนะครับเดินมาโคตรจะไกลเลยนะครับ ซึ่งการขึ้นของผลไม้หรือว่าใบต้นไม้หรือว่าของสัตว์เนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเขตพื้นที่ด้วยนะครับก็เช่นเสือเนี่ยนะครับจะเกิดในทุ่งหญ้าที่มันเป็นสีออกเขียวๆแก่ๆนะครับแต่อันนี้เป็นสีเขียวเข้มเพราะงั้นนะครับมันจึงไม่มีเสือ นะครับพวกช้างกับยีราฟมันก็เกิดในพื้นที่คล้ายๆกับแอฟริกาก็คือพื้นหญ้าเนี่ยจะเป็นสีออกเขียวๆแก่ๆนะครับ ส่วนใบกัญชาก็คงเป็นเหมือนเช่นนั้นเหมือนกันครับ ก็คืออาจจะไม่เกิดแถวๆนี้นะครับ ต่อไปเกิดอาจจะอีกฝั่งหนึ่งของที่ว่าผมเดินมานะที่ว่าผมเกิดนะครับก็คือฝั่งนู้นนะครับ ไกลมากๆเลยแหละ เพราะงั้นเอาไว้เดี๋ยวค่อยไปละกันครับค่อยเล่นนอกรอบ นะครับค่อยไปเดินหาเอานอกรอบ เพราะงั้นเก็บเข้ากรุไปก่อนนะจ๊ะเอ้ยงั้นก็ไปคาพากอตก่อนเลย นะจะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ช่อง กินไปตั้งเยอะ กินไฟเบอร์โคตรเยอะครับ ได้มา13เองอะ ผ้าก๊อต1ชิ้นนะครับใช้ไฟเบอร์ไป4โอ้ <laughs> มีโถส้วมด้วยโอ้โห กระดาษทิชชู่ก็ยังมี ใช้ iron ทิชชู่อะไรเนี่ยเช็ดแล้วมันจะไม่บาดตูดเหรอ โอ้ แล้วก็บันได มีบันไดเหล็กด้วยครับ ทำไปทำไมเนี่ยบันไดเหล็ก แล้วก็ พวกแผ่นไม้ติดตั้งต่างๆเยอะดีเนี่ย โอ้โห อันนี้กล่องสมบัติ รู้ๆกันอยู่ อันนี้เป็นพวก ป้ายเสาไฟจราจรทั้งหลายแหละมีป้ายหลุมศพด้วยเอาไม่ใช่ครับ เป็นเหมือนกับรั้วนะครับเป็นรั้ว แต่ทำไมมันร้าวเนี่ยมีการเปลี่ยนด้วยนี่ หลากหลายรูปแบบ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นที่ต่อตัวนะครับตอนที่ว่ากำลังจะสร้างบ้านสร้างของอะไรเงี้ย อันนี้เหมาะสำหรับการ ทางขึ้นทางลงเหมืองนะครับก็คือเอาไปติดที่เหมืองอ่ะจะดีมากๆเลย เอาไว้ค่อยสร้างตอนกำลังลำบากแล้วกันกับทางขึ้นนะ โอเคผมสำหรับเกมRising World นะครับผมคิดว่าเรื่องการสร้างบ้านเนี่ย ผมจะค่อยสร้างนอกรอบแล้วกันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันต้องศึกษาเยอะนะครับเรื่องการสร้างบ้านเนี่ย แล้วก็อาจจะใช้ของเยอะมากๆด้วย เพราะงั้นผมเลยต้องไปหาของนอกรอบแล้วก็เล่นนอกรอบแบบยาวๆเลยแหละ นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีแล้วกันนะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ